สวัสดีครับอยู่กับหนุ่มบูรพาฟาร์มตอนนี้ มาดูสวนพี่โย่งนะครับสวนนี้นะครับทำตามคำแนะนำ ตรงเป๊ะๆเลยนะครับเราผสมเกสรเนี่ยวันที่3แล้วดูเกสรนะครับ เกสรนี่บลักกักเลยเห็นไหม ทำตามขั้นตอนที่บอกทุกประการนะครับลดต้นพ่นใบด้วยน้ำหมักปลาทะเลน้ำหมักปลาทะเลลดทุกวันเลยนะพ่นทุกวันเลยนะ เนี่ย นะใบสวยมากเห็นไหมครับไม่มีโรคนะครับ ไม่มีโรคนะครับแล้วดอกใบกระเปาะใหญ่มากเห็นไหมครับสมบูรณ์มากเนี่ยเพิ่งผสมไปดูกระเปาะเขานี่เบลอเทอร์เลยเห็นไหม จะเป็นสายพันธุ์ไข่ทองคำทั้งหมดเลยครับ450ต้น นะครับ ผสมไปแล้ววันนี้เพิ่งผสมไปเมื่อวานนี้ดู เห็นไหมครับการขยายตัว นะครับ หลักการนะครับง่ายๆเลยครับง่ายๆเลยนะครับก่อนผสมเกสรให้งดน้ำลงครึ่งหนึ่งลดน้ำนะฮะลดน้ำลงครึ่งหนึ่งเพื่อลดไนโตรเจนนะครับถ้าต้นมีไนโตรเจนสูงเนี่ยการผสมเกสรเนี่ยมันจะฝ่อง่ายนะครับการติดผลเนี่ยมันจะยากเพราะนั้นเราต้องลดน้ำลงเพราะในน้ำมันมีไนโตรเจนนะครับ ก่อนเกสรก่อนแขนงมาเนี่ยนะครับให้พ่น05234นะครับ สัก2รอบนะครับ เนี่ยเพื่อ เร่งการออกแขนงเนี่ยให้สมบูรณ์เห็นไหมแขนงเขาสมบูรณ์มากนะครับดูใบ นะครับนี่ สวยงามผสม4แขนงติดทุกแขนงเลยนะครับติดทุกแขนงเลยนะครับแล้วดอกนี่ใหญ่มากเห็นไหมครับ นี่ครับความสมบูรณ์ของดอกเห็นไหมครับ เนี่ยหลังจากผสมแล้วนะครับ ก้านแขนงเนี่ยให้ยาวประมาณ1คืบนะครับแล้วเอาใบไว้2ใบใบที่ติด ลูกกับใบที่ออกมาข้างนอก1อันนะครับ อย่างนี้นะครับเนี่ย นะครับส่วน แขนงไหนที่ ยังไม่ได้ผสมนะครับยังไม่ได้ผสมแล้วก็ดอกยังไม่บานแบบนี้นะครับแต่แขนงเนี่ยมันยาวเกินคืบแล้วให้เด็ดดอกออกแบบนี้นะครับ เพื่อให้สารอาหารเนี่ยที่จะมาเลี้ยงยอดเนี่ยให้มาลงกระเปาะนี่แทน นะครับกระเปาะก็จะใหญ่ นะครับ แบบนี้นะครับแบบนี้นะอันนี้ผสมไปวันที่3แล้วนะครับวันที่3แล้ว ก็เกือบ น่าจะ 95% แล้วมั้งฮะ 95% นะครับ นี่ดู ใหญ่และต้นสม่ำเสมอกันทั้งแปลงนะครับไม่มีโรคนะครับ รอดทุกต้นนะครับ เนี่ย ปลูกสไตล์หนุ่มบูรพาฟาร์มนะครับอันนี้3วันแล้วนะครับลูกขยายแล้ว3วันแล้วติดผลแล้วนะครับติดผลแล้วช่วงที่ติดผลแล้วนะครับช่วงที่ติดผลแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะล็อกแขนงพวกนี้ออกให้หมดเลยนะครับรวมทั้งดอกด้วยนะครับไปถึงยอดเลยนะครับแขนงต่างๆเนี่ยแขนงต่างๆเนี่ยเราจะออกหมดเลยนะครับ หลังจาก ที่ อายุผล หลังผสมเกสรไปแล้ว10วันเนี่ยเราจะเปิดโคนต้นนะครับพวกนี้เราจะเอาใบออก3ใบนะครับเพื่อเปิดโคนต้นนะครับ นะฮะช่วงนี้หลังผสมเกสรเสร็จปุ๊บเราจะดันน้ำกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับเพื่อ อัตราการขยายผลจะได้ดีขึ้นนะครับ พรุ่งนี้เราจะเริ่มดันน้ำนะครับเราลดน้ำลงมาครึ่งหนึ่ง3วันแล้ว นะครับ 3-4 วันแล้วช่วงผสมเกสรนะครับ นี่สมบูรณ์มาก เห็นไหมครับนี่ผสมไปเมื่อวาน อันนี้มาเช้าดูเห็นไหมฮะ ใบสะอาด นะครับเขียว นะครับเขียว เนี่ย นะครับ ไข่ทองคำปลูกได้ทุกฤดูครับทุกหน้า นะครับแบบนี้สวยงามนะครับสวยงามมาก นะครับ สวนทองถิ่นฟาร์ม ของพี่โย่งนะครับอยู่พาลาอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองทางไปหาดชายหาดพาราใครอยู่ใกล้ๆก็มาเยี่ยมชมได้นะครับ ก็จองกันไว้แต่เนิ่นๆนะครับรอบที่แล้วผลิตไม่ทันนะครับตัดปุ๊บหมดปั๊บเลย นะครับแบบนี้นะฮะเนี่ยดูเห็นไหมครับ สวยงามนะครับ สวนนี่อันนี้จะเป็นข้อมูลนะครับ เขาจะบอกเลยสายพันธุ์อะไรจำนวนเท่าไหร่เพาะเมล็ดเท่าไหร่ลงแปลงปลูกเท่าไหร่ผสมเกสรเท่าไหร่ นะครับทำหวานเท่าไหร่เก็บเกี่ยวเท่าไหร่เขาจะมีบอกแบบนี้เลย นะครับ นะเจ้าของสวน มีวินัยสูงมาก นะครับ คนดูแลก็ขยัน สุดยอดทั้งคู่เลยนะครับ นะฮะทั้งคนดูแลทั้งเจ้าของฟาร์มนี่ ขยันทั้งคู่เลย แล้วดูใบไม่มีโรคนะครับไม่มีเชื้อราเลยนะครับ เนี่ยดูดิเห็นไหมครับ ต้นสม่ำเสมอกันดีนะครับเห็นไหมครับ ปลูกสไตล์หนุ่มบูรพาฟาร์มถ้าสนใจทักมานะครับอยากมาเยี่ยมชมก็ติดต่อ พี่โยงได้เลยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ แบบนี้เลยนะ นี่โหดูความสมบูรณ์ของกระเปาะนี่เพิ่งผสมนะเมื่อเช้านี้ เห็นไหม เกสร ใหญ่มากผสมติดง่ายมวลเกสรเยอะ นะครับ รายงานจากสวนทองถิ่นฟาร์มของพี่โย่ง บายหนุ่มบูรพาฟาร์มสวัสดีครับ